ขายอยู่ก่อน แล้วทีนี้ไอ้น่ะมาขายตัดราคากู
เออ
นี่นะครับ
แล้วก็มาขายตัดหน้ากูกูเลยบอกว่าไอ้ทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
นี่เนี่ยมึงขายของมึงขายเนี่ยมึงรู้ไหมมึงขายราคาเท่าไหร่
อะไรนะ
มึงรู้ไหมว่ามึงขายราคาเท่าไหร่
อันนี้ไม่รู้แต่คือไอ้ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
อ่ะ ถามว่าการขายของเรารับมาเท่านี้เราพอใจขายเท่านี้
ไม่เดี๋ยว กุ้งมึงจะขายแค่คนเดียวที่นครนายกใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เบนซ์พูดแบบนี้ก็ไม่ถูก
มึงจะมาไล่กูไปขายที่อื่นก็ไม่ใช่
ไม่ใช่กูไม่ได้ไล่กูบอกมึงว่าขายตรงนู้นได้ไหมเพื่อนเข้าใจป่ะกูบอกดีๆ กูบอกว่าขายตรงนู้นได้ไหม
แต่เมื่อกี้มึงทำไม่ถูกนะมีดกูเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้มีดกูไว้
เมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้มึงถือ
ติดรถ
มึงจะฟันไอ้เบนซ์อ่ะ
ทำไม
มึงเดินปรี่เข้ามาเนี่ยมึงจะทำร้ายร่างกายกูหรือเปล่าจะเอาปืนมายิงกูหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาไอ้เหี้ยมึงขายของเขาจะมาซื้อของหรือเปล่า
ไอ้ถ่ายกูดิ
ไหนใครจะมาซื้อของ
ถ่ายกูดิ
ใครจะมาซื้อของเดินปรี่มาจะมายิงกูมาทำร้ายกูหรือเปล่าก็ไม่รู้เข้าใจป่ะกูมีไว้ป้องกันตัว
อ๋อ
ต้องเข้าใจด้วยไลฟ์สดถือไว้ เข้าใจป่ะกูต้องไปปกป้องทรัพย์สินกูมีทรัพย์สิน
มึงจะไม่ให้มันขายกุ้งใช่ไหมหรือว่าไง
ขายได้กูไม่ได้ว่าเข้าใจป่ะแต่ให้เกียรติกูนิดนึงกูขายอยู่ก่อนไปขายตรงหลังได้ไหม
เอาแล้วมึงทำอย่างนั้นมึงความเข้าใจเอาไปวาง
ไม่ใช่แล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงอะความรู้สึก
มึงลองนึกความรู้สึกมึงตอนที่มึงมาขายดิมึงขายตัดคนอื่นเขาอะ
กูไม่เคยไปขายตัดใครหรอกกูจะบอกให้ขายของอ่ะ กูชอบพูดตรงไปตรงมามีเหตุผล
ไม่ใช่ไอ้ที่ไอ้โทรบอกกูอ่ะมันบอกว่า พวกมึงพาพวกไปเดินไปสองสามคนไปอะไรมันเนี่ยกูเลยออกมาเนี่ย
ไม่ใช่มึงต้องเข้าใจด้วยกูเดินไปบอกดีๆพูดถูกไหมกูไปบอกว่าไอ้เกรงใจเราสักนิดนึงไอ้มาขายตัดราคาแล้วมาขายตัดหน้าเรามันไม่ถูกต้อง
มันไปเอาตัวนี้แล้วบอกว่าแล้วที่กูบอกดีๆนะ
กูพูดแบบนี้เลย ไม่กูบอกว่าเรารู้จักกัน
คำพูดแบบนี้มันหมายถึงว่าถามไอ้เด็ก กูพูดแบบนี้กูบอกดีๆนะ
อะไร ไม่
แต่ถามว่าการค้าขายมึงจะขายอะไรมึงก็ขายไป
ไอ้เสือ ลุกขึ้นมาเป็นพยานนี่น้องพี่บอกเขาดีเปล่าบอกดีเปล่าพี่พูดจาดีไหม
ตอนแรกก็คุยก็บอกให้ปรับราคาลงอ่ะ
พี่ก็บอกดีๆนี่หว่าบอกว่าเนี่ยกูขายอยู่ก่อน
นี่ถามกูมานั่งขายตั้งแต่เช้านะมึงมาที่หลังกูอีกนะ
ไม่ใช่ขายของเนี่ยมึงไม่ต้องไปอะไรกันหรอก
เข้าใจ
มึงขายต่างคนต่างขายเข้าใจป่ะ
กูเข้าใจแต่ว่า
เออ
ไม่ใช่แต่มัน แต่มึงก็ต้องเข้าใจกูด้วยดิมันมาขายข้างหน้ากูขายทุกวันนี่
กูขายทุกวันอะไรวันนี้วันที่สองร้านค้าเขาก็บอก
เข้าใจไหม แล้วเนี่ยมึงแบบมึงมาจอดเหมือนแบบมึงปาดหน้ากูแล้วมึงไม่เกรงใจกูเลยกูพูดถูกไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอก
ตรงนี้ขายได้หมด
ไอ้เหี้ยมึงดูอย่างชลบุรี
เข้าใจ
พัทยาเขาขายเรียงกันเขายังไม่มีปัญหากันเลย
ถู กอันนี้มึงพูดถูก
แล้วมึงจะมาอะไรขายของเหมือนกันไอ้เหี้ยไม่ต้องไปพาเวียใส่กันหรอก
ถูกกูรู้กูพูดถูก มึงพูดถูก
กูไม่ชอบที่แบบว่า
มึงพูดถูก
มันมานั่งอยู่กับเมียมันแล้วแบบว่ามันอยู่กับเมียสองคนเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
แล้วมึงไปเดินแบบ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
มึงฟังกูนะเบนซ์นะกูเนี่ยยกไปเนี่ยกูไปวางข้างหน้ามันน่ะกูจะให้มันรู้ในความรู้สึกที่ว่าขายถูกกว่าแล้วขายตัดหน้าความรู้สึกมันเป็นยังไงมึงเข้าใจไหม เข้าใจแล้วเนี่ย
เรื่องนั้นน่ะมึงเลิกคิดไปได้เลยว่าขายตัดนงตัดหน้าคนขายของอ่ะเขาไม่ได้กลัวขายตัดหน้าหรอกมันอยู่ที่ของถ้าของดีอ่ะเขาก็มาซื้อมึงเข้าใจ
เ
เรื่องนั้นน่ะมึงเลิกคิดไปได้เลยว่าขายตัดนงตัดหน้าคนขายของอ่ะเขาไม่กลัวขายตัดหน้าหรอกมันอยู่ที่ของถ้าของดีอ่ะเขาก็มาซื้อมึงเข้าใจป่ะ
มึงพูดถูก
มึงไม่ต้องไปถึงราคาหรอกไอ้เหี้ย
เดินไปบ่นไอ้เหี้ยลูกค้าประจำเอาไปหมด
ถ้ากุ้งมึงดีเนี่ยใครก็มาซื้อมึงเข้าใจป่ะ
พูดมีเหตุผลเพราะของกูสดทุกวันสดทุกวัน
ก็นั่นแหละเขาก็มาซื้อมึงมึงจะไปซีเรียสอะไรเรื่องคนขายกุ้งไอ้เหี้ยสมมติมีอีกร้านหนึ่งมึงก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกไอ้เหี้ย
มึงพูดถูกมึงพูดถูก
เขาค้าขาย
เข้าใจมึงพูดถูก
แต่กูไม่ชอบที่แบบว่าจะไปแบบเดินไปนี้มัน
กู ไม่ กูไม่มีกูโทรศัพท์พูดดีๆถูกไหมเพื่อน
ก่อนที่มึงโทรศัพท์มึงเดินไปกี่รอบมึงเดินกันไปกี่รอบ
กูเดินไปดูน้องกู
น้องมึงอยู่ไหนมึงเพิ่งให้น้องมึงเดินลากของไปขายเมื่อกี้เนี่ย
ก็ใช่ไง
มึงเดินไปที่รถเอ้ยขายอย่างนี้ไม่ถูกนะ
ไม่ใช่แล้วผมหาเรื่องพี่ยังพวกผมหาเรื่องพี่ยัง
แล้วมึงขี่รถมาโวยวายเนี่ยที่ว่าเฮ้ยขายไม่ได้แบบนี้การกระทำมึงไม่ถูกท้องที่ตรงนี้ขายของได้ทั้งหมด
ไม่กู ไม่ใช่ กูไปทำอะไรใส่มึง
ไม่ต้องไปทำอะไรแต่มึงจะเดินส่วนอะไรกูขายของลูกค้าอยู่กูหยิบของให้ลูกค้ามึงก็เดินไปพูดที่อะไรส่วนกูอยู่นั่น
โอ้โห
พอสมควรทำไหมตอนขายของอ่ะ
มึงใช้คำว่าป่วนนี่มันไม่ถูกต้องนะเพื่อน
แล้วการกระทำที่มึงทำส่วนไหมกูถามไปดิ
แล้วที่มึงเนี่ย
ต่างคนต่างขายของไหมพี่
แล้วเนี่ยมีดเนี่ยมึงถ่ายดิเนี่ย
เอาถ่ายดิเอาถ่ายเลย
มึงกล้าฟันกูไหม
กูไม่กล้าฟันหรอกจะฟันมึงทำไมมึงไม่ได้ต่อยกูนี่ถ้ามึงต่อยกูอะกูฟันแน่
ไม่ใช่
ถ้ามึงต่อยกูสักทีมึงอะกูฟันแน่นอน
มึงไปหยิบมาเลยมึงหยิบมาเลยมา
จะหยิบมาทำไมแล้วจะไปหยิบมาทำไมจะไปหยิบมาทำไมของไว้ป้องกันตัวทรัพย์สินกูกูมีทรัพย์สิน
ไปหยิบมาเลยเนี่ย
ถ้ามึงมาบุกรุกร้านกูหรือมาทำเนี่ยกูเอาเรื่องแน่นอน
ไม่ใช่หรอก กูเดินไม่ได้ถือมีดเลยกูไม่ได้กลัวนะกูบอกไว้ก่อนนะ
ก็รู้ว่าไม่ได้กลัวกูก็ไม่ได้กลัวหรอกมีดน่ะเข้าใจป่ะ
ไม่ได้กลัวนะกูบอกไว้ให้
แต่ถ้ามึงมาอันธพาลมาซาเวียหรือมาอะไรแบบเนี้ยกูก็ไม่ยอม
ไม่ใช่ กูไม่ได้ซาเวียหรอกมึงอะไปหาเรื่องมันก่อนใช่ป่ะ
เข้าใจป่ะ กูไม่ได้หาเรื่องกูไปหาเรื่องอะไรฮะขายของน้องขายของ
ก็ถามมันเนี่ย
สวัสดีครับพี่เอาอะไรดีเรื่องเลยครับผมป๋าอะไรดี เรื่องอะไรป๋าอะไรดีเดี๋ยวขยับหน่อยลูกค้าเลือกของก่อน
ให้มันขายให้มันขายก่อน
ขยับก่อน
ให้มันขายก่อน
ขยับให้กูขายของก่อนเถอะสวัสดีครับคุณพี่รับอะไรดีครับ
ให้มันขายก่อน
เลือกเลยพี่เดี๋ยวลดได้แถมได้ครับผม เลือกเลยพี่สาวเลือกเลยครับของสดๆจากแพจากบ่อเลยครับ เอาแบบไหนดีพี่เลือกเลย
เดี๋ยวดูนะ
ครับเลือกได้เลือกได้
เดี๋ยวถือมีดนะเดี๋ยวจะเดินไปพูดว่ามันหาเรื่อง ถือมีดไป
มึงเดินพุ่งมาเลยมึงเดินพุ่งมาเลยมึงจะปืนมายิงกูหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไหนปืนอ่ะ
ไม่รู้ปืนอยู่ไหนไม่รู้แต่มึงเดินพุ่งมากูไว้ป้องกันตัว
ไหนปืนอ่ะ มึงฟังกูนะอย่างมึงอ่ะไม่ต้องใช้ปืนหรอกเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
เนี่ยมึงตัวกูไม่ได้ตรงเนี้ย
โอ้นี่มาท้าต่อยไอ้นี่มานี่มาท้าต่อยตัวต่อตัวอะไรไว้
ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย
มาท้าต่อยตัวต่อตัว
เพราะว่ากูมีข้อความที่มึงโพสต์ไว้อยู่ตั้งนานแล้วแต่กูไม่ได้อะไรนะ ที่มึงบอกว่าเจอกูมึงจะมาใส่กูถูกไหม
มึงพูดหรือเปล่า
มึงจะดูข้อความไหม
ฮะกูไม่ดูไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันจบไปแล้วกูไม่ดูกูไม่คุยหรอก
ฟังนะ ฟังนะครับมันบอกว่าถ้ามันเจอผมนะ มันเจอผม
มึงหรือเปล่าเป็นคนพูดมึงหรือเปล่า
มันจะเดิ นมาใส่ผมนะแต่เนี่ย
โอ้ยมึงหรือเปล่าพูดกูไม่เคยพูดหรอก
ผมมาถึงที่เลยนะผมมาถึงที่นะ
กูโอ้ย ไปซาเวียที่อื่นกูจะขายของไป
มึงจะดูข้อความไหม
กูไม่ดูเรื่องที่ผ่านมากูไม่สนใจกูทำมาหากินกูไม่วุ่นวายใครแต่มึงมา
เข้าใจทำมากิน ประมาณเข้าใจไหม
กูไม่ยุ่งอยู่แล้ว
โอเคแค่นั้นที่มันโทรไปบอกกูอ่ะคือมึงเดินไป
เอาอะไรเลยพี่เลือกเลยครับ
วุ่นวายกับมันแต่ถ้ามึง
กูไม่มีคำว่าวุ่นวายหรอก
ขายแล้วไม่ไปยุ่งวุ่นวายมันโอเคกูจะไม่อันนี้ปัญหากับมึงเลย
กูเลือกเลยพี่เลือกเลยครับ
ถ้ามีอีกนะกูไม่พูดแล้วนะ กูไม่พูดแล้ว
มึงจะทำอะไรก็ทำคือกูไม่ได้กลัวมึงแค่นั้นแหละ
เออ กูก็ไม่ได้กลัวมึงเข้าใจป่ะเออ
กูทำมาหากินกูไม่วุ่นวายกับใครแต่ถ้ามึงจะมาซาเวียหรือหาเรื่องกูไม่ยอมหรอกกูบอกไว้เลย
แค่นั้น มึงก็ไปซาเวียมันก่อนเข้าใจป่ะ
กูไปโทรบอกดีๆเลยบอกว่าไอ้ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะเพื่อนกูนี่เคยรู้จักกันมากูก็ให้เกียรติมึงนะกูก็บอกว่าไอ้มึงมาขายตัดราคากูมาขายตัดหน้ากูพี่พูดถูกไหมเสือพี่พูดถูกไหม
ไอ้มึงพูดดิ
มันทำไม่ถูกแบบนี้ต้องให้เกียรติกัน
แล้วก่อนหน้าที่มึงจะพูดอย่างเงี้ยสิ่งที่มึงไปพูดไม่ถูกมึงบอกเฮ้ยมาขายอย่างนี้ไม่ได้กูขายมาก่อนมึงพูดอย่างนี้
กูพูดเล่นแบบนี้พูดเล่นกับมึงเข้าใจเปล่า
เอา พูดเล่นกับคนค้าขายคำพูดเล่นให้กูบอกเฮ้ยมึงไปขายที่อื่นไปอย่างนี้กูก็พูดเล่นกับมึงได้ดิแต่การกระทำที่มึงทำกับคำพูดที่มึงพูดอ่ะมึงถือลังไปวางตัดหน้ากู
แล้วที่มึงมาจอดรถตัดหน้ากูมันก็คล้ายๆกันอ่ะ
กู เอากูถามกูมาจอดตั้งแต่เช้ามึงเพิ่งมาจะมาว่ากูตัดหน้ามึง
เสือพูดนี่เรามาขายกี่โมงแต่เราไปขนของมายังไงเนาะ
หลายวันแล้ว เออ
พูดนี่เป็นพยานให้ชัดเจนดิ
มาขายกี่โมงมึงบอกมึงขายตั้งแต่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมรับอะไรดีเอาไลฟ์ไปรับอะไรดีพี่เลือกเลยครับผม เลือกเลยครับรับอะไรดี สดๆเลยครับเลือกเลย เดี๋ยวลดได้แถมได้ครับไป เสือไล่ไปเนาะ ไล่ไปมีได้เงินก้อนใหญ่ไปเนี่ย สวัสดีครับเลือกเลยครับรับอะไรดี
จะ
เลือกเลยพี่
ฮะ
ไปของมันกลับมาแล้วก็จบต่างคนต่างขายต่างคน
เลือกเลยครับแบบไหนดีเดี๋ยวผมลดให้ได้ลดให้ได้
เอามาตั้งนี่ ดิยกมายัง ยกแบกกันขึ้นมาเลย
แบบไหนดี ถือกล้องไว้น้อง บายถือกล้องไว้เสือขายของ เอากี่โลครับพี่ซื้อเยอะเดี๋ยวผมลดให้ครับ โลเดียวได้ สดพี่เพิ่งขนมาเลยครับผมขนอย่างเดียว เพิ่งขนจากแพมาเลยครับผม เพิ่งขนจากแพมาเลยพี่
มึงบอกแล้วไม่ต้องไปจะต้องขายดักตรงดักหน้านะ แค่เนี้ยไม่ต้องไปแบบวุ่นวายนะ
กูเอาของกลับมาให้แล้วเนี่ยนะกูเอาของกลับมาให้แล้ว
แล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันโอ
โอเค
กูไม่อยากจะยุ่งกูแค่โทรบอกดีๆว่าไอ้ทำแบบนี้ไม่
เค
มึงก่อนที่มึงจะโทร
ถูกต้อง
ไม่ใช่ในกล้องมึงจะพูดเงี้ยแต่ที่ไอ้มันบอกกูไม่ใช่เข้าใจป่ะ
ไอ้ไปพูดแบบไหนกูไม่รู้แต่กูบอกดีๆ
ก่อนที่มึงจะโทรนี่มึงใช้น้องเดินไปกี่รอบแล้วมึงก็ไปกี่รอบ
กูบอกว่าไอ้ทำแบบนี้ไม่ถูกนะมาจอดรถตัดหน้าเราเราขายกุ้งอยู่แล้วมาเอาไอ้ทำถูกไหมล่ะไอ้ต้องรู้อยู่แก่ใจ
ไม่เกี่ยวคนค้าขาย
ต้องรู้อยู่แก่ใจไอ้ต้องรู้อยู่แก่ใจ
ถามว่าที่เขามีขายก็เพื่อให้มาตัดหน้า
กูพูดถูกไหมล่ะต้องรู้อยู่แก่ใจว่าจอดรถตัดหน้ากูขายอยู่แล้วก็ราคาก็กดราคาขายตัดหน้ามันเหมือนตัดหน้ากันอ่ะแต่กูไม่ได้ว่าอะไร
แค่นี้นะ
มันจะเหมือนตัดหน้าได้ไงกูขายกูจะรู้ไหมมึงขายของโลเท่าไหร่
แล้วสรุปมึงจะไม่ใส่อะไรกับกูใช่ไหม
กูทำไมกูต้องมาทำอะไรมึงอ่ะ
อ๋อโอเคไม่ใส่นะ
แล้วมึงจะทำอะไรกูเปล่า
ไม่ใส่ไม่ใส่
นี่ปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอามีดกูไอ้สัสไอ้
มาดิ
ถ่ายไว้ เอากูแจ้งความมาเรื่องหน้ามึง
มึงทำเพื่อนกูมึงรุมเพื่อนกูอะ มึงรุมเหรอ เฮ้ยเรียกตำรวจ เรียกตำรวจ เรียกตำรวจเลย